ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review วันนี้เราจะพาคุณออกจากโลกของรถยนต์และเข้าสู่โลกของการเดินทางด้วยรถไฟแบบเต็มรูปแบบ เรากำลังจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับการเดินทางด้วยรถไฟสายกรุงเทพมหานคร สู่หนองคายชายแดนลาวในปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมดการเดินทางนี้ไม่ใช่แค่การนั่งรถไฟธรรมดา แต่มันคือภาพสะท้อนของอนาคตการคมนาคมทางรางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เตรียมตัวให้พร้อมนั่งให้สบายแล้วไปกับเราตลอดเส้นทางที่ทั้งสะดวกสบายและน่าทึ่ง การเดินทางเริ่มต้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของรถไฟทางไกลแทนสถานีหัวลำโพงแล้ว ทันทีที่มาถึงสถานีในตอนเช้าคุณจะสัมผัสได้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่สถานีรถไฟทั่วไป มันเป็นสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ที่รวมความงดงามแบบไทยเข้ากับดีไซน์ล้ำอนาคต ทุกอย่างดูเป็นระบบตั้งแต่ป้ายดิจิทัลแสดงเวลาออกเดินทางหลายภาษาไปจนถึงตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติและแอปพลิเคชันบนมือถือที่ใช้งานง่าย ตอนนี้ขอพูดถึงตัวรถไฟรถไฟที่ใช้ในเส้นทางนี้คือรถด่วนพิเศษรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบหก ขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นรถรุ่นที่พัฒนาให้ทันสมัยมากขึ้น ความเร็วเพิ่มขึ้นและความสะดวกสบายที่เหนือชั้นจากภายนอกตัวรถดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยตัวรถถูกออกแบบให้ลู่ลมทาสีโทนเงินน้ำเงินที่สะท้อนแสงในเวลากลางวันและเปล่งแสงภายใต้แสงไฟสถานีในเวลากลางคืนวัสดุที่ใช้สร้างเป็นเหล็กกล้าไร้สนิมผสมวัสดุคอมโพสิตซึ่งทำให้ตัวรถเบาแต่แข็งแรงทนต่อสภาพอากาศของไทยได้ดี ระบบช่วงล่างของรถไฟได้รับการปรับปรุงใหม่หมด มีระบบการสั่นสะเทือนที่ดีเยี่ยม ล้อและระบบเบรกควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทำให้รถไฟเคลื่อนตัวได้อย่างราบรื่นแม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูง และแน่นอนว่ารถไฟขบวนใหม่นี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งใช้พลังงานสะอาดจากระบบไฟฟ้าใหม่ที่รัฐบาลไทยลงทุนพัฒนาช่วยลดมลพิษและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เมื่อเดินเข้าสู่ตัวรถไฟประตูเปิดอัตโนมัติและภายในรถไฟสว่าง สดใสและเย็นสบายด้วยเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือความสะอาดและการจัดวางที่เป็นระเบียบ ที่นั่งชั้นสองมีการจัดแบบสองบวกสองเบาะบุด้วยผ้าคุณภาพดีมีพนักพิงที่รองรับสรีระอย่างดี มีที่วางเท้ากว้างพอสำหรับคนตัวสูง และทุกที่นั่งมีโต๊ะพับไฟอ่านหนังสือช่องชาร์จ ยู เอส บี และมี ไวไฟ ให้ใช้ฟรีซึ่งค่อนข้างเสถียรตลอดเส้นทางพื้นในรถไฟเป็นวัสดุกันลื่นและดูดซับเสียง ช่วยลดเสียงรบกวนได้ดีมาก ในชั้นหนึ่งความหรูหรายิ่งเพิ่มขึ้นด้วยการจัดที่นั่งแบบหนึ่งบวกสองที่นั่งกว้างเป็นพิเศษปรับเอนได้เต็มที่มีจอสัมผัสส่วนตัวสำหรับความบันเทิง และปุ่มเรียกพนักงานบริการอุปกรณ์เก็บเสียงที่ติดตั้งที่หน้าต่างช่วยให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินกับวิวธรรมชาติอย่างเงียบสงบ อาหารและเครื่องดื่มมีบริการฟรีในชั้นหนึ่งพร้อมเมนูอาหารไทยและนานาชาติที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาล รถไฟยังมีโบกี้สำหรับครอบครัวโบกี้พิเศษสำหรับคนที่ต้องการความเงียบ และโบกี้ชั้นธุรกิจที่ออกแบบมาสำหรับนักเดินทางที่ต้องการทำงาน มีโต๊ะประชุมช่องเสียบชาร์จโน้ตบุ๊ก Wi-Fi ที่เสถียรและเบาะแบบ วี ไอ พี แต่ละโบกี้มีระบบควบคุมอุณหภูมิแยก มีช่องวางสัมภาระเหนือศีรษะและหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลเส้นทาง เวลาความเร็วและเวลาโดยประมาณที่ถึงสถานีปลายทาง ห้องน้ำในรถไฟชุดใหม่นี้ก็ถูกพัฒนาไปอีกระดับ สะอาดทันสมัยใช้วัสดุสแตนเลสทั้งหมดระบบน้ำและชักโครกเป็นแบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติ มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการโดยเฉพาะ และมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดตรวจสอบตลอดเส้นทาง บริการอาหารและเครื่องดื่มบนขบวนรถมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่รถเข็นผ่านอีกต่อไปแต่เป็นคาเฟ่ขนาดเล็กอยู่กลางขบวนรถ มีบาร์เครื่องดื่มและอาหารว่าง ผู้โดยสารสามารถสั่งกาแฟสดชานมขนมปัง หรือบะหมี่ถ้วยได้อย่างสะดวกจ่ายเงินได้ทั้งเงินสด คิว อาร์ Code หรือบัตรเครดิตพื้นที่คาเฟ่ยังมีที่นั่งสูงติดหน้าต่างพาโนรามาสำหรับนั่งพักผ่อน ในเรื่องของประสิทธิภาพรถไฟขบวนนี้สามารถวิ่งได้ที่ความเร็วเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางช่วงที่รางได้รับการปรับปรุงใหม่ เส้นทางที่เคยใช้เวลาราว สิบสาม ชั่วโมงลดลงเหลือเพียงไม่ถึง แปด ชั่วโมง ขบวนรถไฟออกจากกรุงเทพมหานครเวลา หก โมงเช้าและถึงหนองคายประมาณบ่าย สอง โมง โดยแวะจอดที่พระนครศรีอยุธยานครราชสีมาขอนแก่นและอุดรธานี การเร่งความเร็วของรถไฟนุ่มนวลมาก คล้ายกับรถยนต์ไม่มีแรงกระชากระบบกันสะเทือนทำให้รู้สึกมั่นคงแม้รถจะวิ่งเร็ว ระบบเบรกแม่นยำโดยเฉพาะช่วงจอดที่สถานี การเดินทางเงียบสงบแม้จะผ่านเส้นทางที่มีภูเขาหรือพื้นที่ห่างไกล วิวระหว่างทางก็สวยงามตลอดเส้นทาง จากเมืองหลวงอันคึกคักไปจนถึงทุ่งนาเขียวขจีของภาคอีสาน และเนินเขาใกล้แม่น้ำโขงทุกมุมมองเหมาะกับการถ่ายภาพหน้าต่างพาโนรามาในแต่ละโบกี้มีฟิล์มกันรังสี ยู วี ทำให้แสงแดดไม่แสบตาหรือร้อนเกินไป ในส่วนของราคาตั๋วปี สองพันยี่สิบหก มีการปรับขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงคุ้มค่า ที่นั่งชั้น สอง จากกรุงเทพมหานครไปหนองคายราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ที่นั่งชั้น หนึ่ง อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาท และชั้นธุรกิจอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแพ็กเกจครอบครัวและกลุ่มที่ราคาประหยัดยิ่งขึ้น รัฐบาลไทยและการรถไฟยังใส่ใจเรื่องการเข้าถึงของคนทุกกลุ่ม ผู้สูงอายุและผู้พิการสามารถขอความช่วยเหลือได้ล่วงหน้า และแต่ละสถานีที่รถไฟแวะก็มีลิฟต์ ทางลาดและพื้นสำหรับผู้พิการทางสายตา เมื่อถึงปลายทางที่สถานีหนองคาย คุณจะพบสถานีที่ปรับปรุงใหม่สะอาดเป็นระเบียบและอยู่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยลาวเพียง สิบห้า นาที ซึ่งทำให้การเดินทางเข้าสู่เวียงจันทน์ ประเทศลาวสะดวกยิ่งขึ้นมีแผนจะเชื่อมต่อกับรถไฟจีนลาวในอนาคต สร้างเครือข่ายรถไฟสายอาเซียนจากกรุงเทพมหานคร ถึงคุนหมิง การจองตั๋วก็ง่ายขึ้นมากด้วยแอปพลิเคชัน SRT Connect ที่สามารถเลือกที่นั่งติดตามรถไฟแบบเรียลไทม์และสะสมคะแนนได้ตั๋วดิจิทัลแบบ คิว อาร์ Code กลายเป็นรูปแบบหลัก ลดปัญหาแถวหน้าช่องจำหน่ายตั๋วแบบเดิม ระบบรักษาความปลอดภัยบนรถไฟมีความเข้มงวดแต่ไม่รบกวนผู้โดยสาร กล้องวงจรปิดในทุกโบกี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบประจำรอบและมีปุ่มฉุกเฉินในจุดต่างๆ พร้อมระบบ จี พี เอส แบบเรียลไทม์ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ให้คะแนนรีวิวเชิงบวกสูง โดยเฉพาะในเรื่องของความสะดวกสบาย ความเร็วและความสะอาดหลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนนั่งเครื่องบินมากกว่านั่งรถไฟ นักท่องเที่ยวต่างชาติเองก็ประทับใจการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร สู่ลาวที่สะดวกมาก สรุปแล้วหากคุณกำลังมองหาการเดินทางที่สะดวก รวดเร็วราคาสมเหตุสมผลและได้ชมธรรมชาติของไทยตลอดเส้นทาง รถไฟเส้นทางกรุงเทพมหานครสู่หนองคายปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยนักท่องเที่ยวนักธุรกิจหรือครอบครัวการเดินทางนี้คือความสะดวกที่รวมทุกอย่างไว้ในหนึ่งเดียว นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในระบบรางของไทย และเป็นก้าวแรกของการเดินทางในอนาคตที่จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก นี่คือ SR Car Review ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้า เดินทางปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ครับ